สวัสดีครับเพื่อนๆช่วงนี้ก็ลำบากกันหน่อยนะครับ อยู่บ้านออกไปไหนก็ไม่ได้ บางคนแย่หนักก็คือไม่มีรายได้ ไม่มีเงินจะใช้นะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสดีๆ มาแนะนำธุรกิจ ดรอปริช นะครับ เป็นแอปพลิเคชัน เป็นสตาร์ทอัพ เห็นไหมครับ วันนี้ก็มีรายได้เข้ามาแล้ว 800 บาท ผมทำแค่ชั่วโมงเดียวเองนะครับ ได้ 800 บาท อยากมีรายได้แบบนี้กันไหมครับ เดี๋ยวจะแนะนำ ทีนี้เรามาเลื่อนดูแอปกันนะครับว่าธุรกิจดรอปริชตอนนี้มีสมาชิก 700,000 กว่า user แล้วนะครับ เติบโตเร็วมากเพียง 8 เดือนเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้น MacBook ด้วยนะครับ ถ้าเราอัปเกรดเป็น BO ตำแหน่งสูงสุดนะครับ หรือผู้ประกอบการ Business Owner นะครับทีนี้เรามาดูข้างล่างกัน ยอดผู้มีรายได้วันนี้ครับ มาดูครับ เมื่อเห็นรายได้แล้วคุณจะตกใจแล้วคุณจะรีบขอสมัครทำเลยนะครับ เพราะว่าดรอปริชทำง่ายมากนะครับ บริษัทให้สมัครฟรี ขายสินค้าฟรี แต่ถ้าจะทำธุรกิจคุณก็ใช้สินค้าแค่ 1 ชิ้นนะครับ ราคาไม่เกิน 1,600 บาท หรืออยากลุ้นโชคก็ 2 แถม 1 ลุ้น MacBook 10 เครื่อง iPad 10 เครื่อง แหวนทองคำ 30 วง โอ้ สุดยอด สุดยอด เรามาดูรายได้ 30 อันดับของบริษัทเดือนนี้นะครับ คนที่ 1 ก็คือน้องทิพย์อยู่ยโสธรนะครับ 620,000 นะครับ คนที่ 2 รายได้ 340,000น้องน้ำเปล่าชลิดาเนี่ย 130,000 เห็นไหมครับ พี่ต่าย 85,000 โอ้ ไม่ธรรมดาครับ เยอะแยะเลย เราเลื่อนลงมาอีก cashback วันนี้ครับ 50 อันดับที่มีรายได้ดูนะครับนี่น้องทิพย์เหมือนเดิม 42,000 นะครับ วันเดียวรับ cashback คูณ 2 รายได้ จากการให้โอกาสไปช่วยเหลือผู้คนใช้สินค้าใช้ดีบอกต่อเรียนรู้ฟังไลฟ์จดไลฟ์เอาไปทำเรียนรู้ทำตามระบบ 100% นะครับ นี่น้องมานิดเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ยเป็นสาวโลตัสลาออกจากสาวโลตัสตอนนี้ก็ไม่ต้องงองานประจำแล้วนะครับ คือเป็นนายของตัวเองแล้ว เห็นไหมครับ รายได้เยอะจริงๆ ถ้าใครกำลังมองหารายได้นะครับ ขอแนะนำโอกาสที่ดีที่สุดในการทำธุรกิจที่ไม่ตอแหลและไม่หลอกลวงนะครับทำจริงได้จริง คุณทำไม่เป็นเราจับมือทำยิงแอดไม่เป็นพายิงแอด สร้างเพจไม่เป็นพาสร้างเพจนะครับ ใครมาทำกับผอ.มานิดนี่ผมจับมือทำเลยยิงแอดให้เป็นยิงแอดให้ปังทำยังไง ผมพาทำเลยนะครับ ไม่ห่วงวิชามาดูนะครับนี่ สมาชิกมีกี่คนนะครับนะ อ๋อ อันนี้มันเล็ก เดี๋ยวค่อยซูมนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูเองนะครับ หลังจากสมัครสมาชิกแล้วก็มาดูเองนะครับ สุดยอดไหมครับ หลังจากสมัครสมาชิกเสร็จแล้วเนาะ เราก็มาดูว่าเราจะเรียนรู้กับระบบได้ยังไงนะครับ ก็มากดที่คำว่าข้อมูลส่วนตัว บริษัทมีกลุ่มให้เราเข้าอยู่ 4 กลุ่มนะครับ จริงๆมีเยอะกว่านี้ กลุ่มแรกก็คือ วิธีคิดสำคัญกว่าวิธีการ ถ้าแนวคิดคุณไม่ได้ คุณไม่ต้องมาทำธุรกิจนี้เลย คุณคิดจะเอารัดเอาเปรียบอยากได้แต่เงินไม่ช่วยเหลือคนอื่น คุณอย่ามาทำ คุณจะทำไม่สำเร็จนะครับ อันที่สองก็คือสำหรับ กลุ่มคนใหม่ ส่วนกลุ่มอื่นๆแล้วค่อยเข้ามานะครับ คุณ เป็น BO แล้วค่อยเข้ามาเรียนรู้นะครับ สำหรับการแนะนำ แอป ดรอปริช ก็ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับ BO ใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะส่งลิงก์ยังไงนะครับ เข้ามาที่หน้าแรก เลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วก็จะมาเจอปุ่มที่เขียนว่า คัดลอกลิงก์ก็กดเลยครับ เพียงเท่านี้เราก็จะมีลิงก์แล้วเอาไปส่งต่อไปช่วยเหลือผู้คนออกไปเป็นแสงสว่าง เพราะว่าตอนนี้ ผมเชื่อว่ามีหลายๆคนมากที่กำลังตกงานว่างงาน และกำลังรอคอยโอกาสอันดีที่เราจะไปมอบให้เขา มอบให้ด้วยความจริงใจ เพราะฉะนั้นคุณต้องให้ก่อนแล้วคุณจึงจะได้ในธุรกิจดรอปริช เรียนรู้ เรียนรู้ ดูไลฟ์ จดไลฟ์ จดไลฟ์ เรียนรู้ เรียนรู้ ลงมือทำ แล้วก็เชิญคนใหม่เข้ามากลุ่ม ยิ่งคุณชวนเยอะ ยิ่งคุณขยาย user ไปเยอะๆ รายได้ของคุณก็จะเพิ่มขึ้นเอง ถ้าคุณเก่งคุณฉลาดรายได้ก็จะตามมาเอง แต่ถ้าคุณไม่เรียนรู้ไม่เก่งไม่ฉลาดยังโง่อยู่ รายได้ก็จะไม่มีนะครับ นี่คือดรอปริช ทำง่ายๆ ดูไลฟ์จดไลฟ์ทำตามระบบ 100% ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จสำหรับคนใหม่ก็มาเจอกันที่ระบบเลย สวัสดีครับ